สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง PV Center รีวิวเครื่องเขียนกันนะคะ วันนี้เราก็จะมารีวิวปากกา Staedtler รุ่น 4230 หัว M นั่นเองค่ะ ซึ่งรุ่นนี้ด้ามจับเป็นทรงสามเหลี่ยม เป็นดีไซน์ที่เหมาะสำหรับการเขียนเอามามากนั่นเองค่ะ และด้ามกดใช้งานง่ายเก็บสะดวกมากๆนะคะ ขนาดลายเส้นอยู่ที่ 1.0 มิลลิเมตรและก็เป็นปากกาลูกลื่นอีกด้วยค่ะ ปลายด้ามมีคลิปหนีบช่วยให้พกพาได้ง่ายมากยิ่งขึ้น และก็มีน้ำหมึกด้วยกันทั้งหมด 3 สีนะคะ ซึ่งได้แก่สีน้ำเงิน สีแดง และสีดำค่ะ เดี๋ยววันนี้เราก็จะมารีวิวสีหมึกของปากกากันนะคะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วไปเริ่มกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือสีหมึกที่ได้ออกมาทั้งหมด ซึ่งจะเห็นได้เลยนะคะว่าหมึกมีความเข้มเขียนลื่นที่สำคัญเส้นไม่ขาดตอนอีกด้วยค่ะ และปากกาก็มีน้ำหนักเบามากๆนะคะ ใครชอบสามารถกดทักเข้ามาสั่งซื้อกับแอดมินได้เลยนะคะสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ